สวัสดีครับ วันนี้จะมาต่อ ep.2 นะครับ ก็จะเล่าเรื่องต่อนะ เรื่องเล่าของนางฟ้านะครับ เป็นตอนที่2นะครับ จากตอนที่แล้วนะ พระเอกพยายามไต่สวนน้องสาวตัวเองนะครับ ถึงสิ่งที่ เขาได้เห็นมาว่ามันคืออะไร นะครับ แต่ว่าดูเหมือนว่า พระเอกเนี่ยจะเริ่มจับจุดได้ว่าจริงๆแล้วอ่ะคนคนนี้ มีความสามารถเหนือมนุษย์น่าจะไม่ใช่คนธรรมดา นะครับ ก็เลยเค้นถามไปประมาณว่า ฉันเนี่ยประมาณฉันเห็นเธอนะ เธอยิงลำแสงได้ เธอเคลื่อนไหวเหนือมนุษย์ และไหนจะชุดแปลกๆอีก เธอสามารถต่อสู้กับ สิ่งที่ เรียกว่าปีศาจนะครับ สิ่งที่เป็นสัตว์ประหลาดอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยสามารถทำได้ ด้วยความที่ถูกบีบคั้นแล้วก็รู้สึกว่าคุณน้องสาวเนี่ยจะไม่สามารถที่จะโกหกได้เก่งนะครับ ความก็เลยแตก ก็ค่อยๆสารภาพกับตัวพระเอกนะครับ หรือตัวพี่ชายว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขากับเธอเนี่ยไม่ใช่พี่สาวน้องสาวกันจริงๆนะครับ ตัวนางเอกเนี่ยเป็นนางฟ้าที่มาจากสวรรค์ นางฟ้านี่หมายถึงว่านางฟ้าจริงๆนะฮะที่มาจากสวรรค์ มาเพื่อทำภารกิจหนึ่ง และภารกิจนั้น ก็คือ ภารกิจ ซ่อม บำรุงพระเอก เนื่องจากว่าตัวพระเอกเนี่ย ไม่ใช่คนปกติ ตัวพระเอกนั้นมีความเสียหายคือสามารถมองเห็นภูตผีวิญญาณได้ ทั้งที่มนุษย์ธรรมดาเนี่ยไม่ควรจะเห็นสิ่งเหล่านี้ นะครับ พระเอกก็เลย ถามต่อว่าแล้วทำไมจะต้องมาเป็นน้องสาวผม คุณมาซ่อมแล้วคุณก็ไปไม่ได้เหรอทำไมจะต้องมาปรากฏตัวกลายเป็นคนในครอบครัวเราด้วย นางเอกก็เลยตอบว่าเพราะการรักษาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้แป๊บเดียว การซ่อมบำรุงเนี่ยมันต้องใช้เวลา นะครับใช้เวลาแล้วก็ใช้ความใกล้ชิด การที่จะทำแบบเนี้ยจะต้องดูแลอย่างต่อเนื่อง ก็เลยดัดแปลงความทรงจำของพระเอกว่าพระเอกเนี่ยมีน้องสาวหรือว่ามีคนในครอบครัว นะครับเพื่อให้ไปอยู่บ้านหลังเดียวกันแล้วก็คอยจับตาคอยดูแลนะครับคอยซ่อมบำรุง นะฮะ พระเอกก็เลยถามต่อว่างั้นอย่างเงี้ย ความจริงเนี่ย ผมรู้แล้ว แล้วแบบเนี้ยคุณจะทำอะไรกับผมต่อไป นะครับ คุณมีมาตรการคุณมีขั้นตอนไหนไหมเหตุฉุกเฉินที่เหยื่อรู้ตัวจริงเพราะพระเอกก็ได้ยินอย่างนี้ก็แอบกลัวแล้วล่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองหรือเปล่า นะครับ ผมจะโดนลบความทรงจำไหม นะครับ พระเอกก็ถามนางเอก นางเอกเนี่ย หรือว่าที่เรารู้กันอยู่ว่าตอนนี้นางคือนางฟ้านะครับ มีอำนาจมีอิทธิฤทธิ์นะ นางเอกบอกว่า ก็คงจะต้องดูแลกันอย่างเนี้ยต่อไปทั้งสภาพแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่า เครื่องลบความทรงจำของนางเนี่ย ถูก ทำให้เสียหาย จากการที่ต่อสู้กับปีศาจที่เราเห็นที่เรา รู้ใน EP 1 นะครับ ระหว่างการต่อสู้เนี่ยทำให้เครื่องของนางเนี่ยพัง กว่าที่จะ ได้เครื่องใหม่มาเนี่ยก็ต้องรอนางฟ้าคนอื่นเนี่ยเอามาให้ซึ่งนางก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะนานแค่ไหนนะครับดีไม่ดีเนี่ยอาจจะซ่อมพระเอกเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงมาก็ได้หรือว่าอาจจะวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้ ซึ่ง นางก็ไม่สามารถตอบได้เหมือนกัน นะครับนางฟ้าไม่มีโทรศัพท์มือถือนะ ไม่งั้นโทรหากันได้ละ นะครับ ตัวพระเอกก็เลยฉุดใจอยู่คำหนึ่งว่าปีศาจคืออะไร ทำไมปีศาจถึงได้ต้องการตัวเขาหรือว่าต้องการ จับตัวเขาไปทำไม นะครับประมาณนั้น นางฟ้าก็เลยบอกนะฮะบอกว่า ปีศาจเนี่ยต้องการตัวคุณต้องการตัวคนแบบคุณเหมือนกันนะครับ นางฟ้าเนี่ยรบกับปีศาจเนี่ยมานานแล้ว นะครับเพราะปีศาจเนี่ยต้องการทำลายระบบชะตากรรม ของพวกนางฟ้า ซึ่ง เป็นระบบสูงที่สุดของสิ่งที่พวกนางฟ้าเนี่ยยึดถือเรียกว่าเป็นเจ้านาย นางฟ้าทำงานตามระบบชะตากรรมกำหนด นะครับปีศาจเนี่ย ต้องการคนประเภทที่มองเห็นผีเห็นวิญญาณต้องการมนุษย์แบบเนี้ยเพื่อไปทำอะไรสักอย่างซึ่งตัวเธอนั้นน่ะก็ไม่ทราบเหมือนกัน นะครับ แต่ว่าก็คงไม่ใช่เรื่องดีๆ แน่นอนนะครับเพราะว่าพวกเธอคือปีศาจ พระเอกก็เลยถามต่อว่า แล้ว ระบบชะตากรรมคืออะไร นางเอกผมเรียกว่า ผมเรียกนางว่านางฟ้าก่อนดีกว่าเนาะ นะครับต่อไปผมจะเรียกนางเอกว่านางฟ้าเนาะจะได้ไม่สับสนกัน ตัวนางฟ้าเนี่ยก็เลยบอกว่า ระบบชะตากรรมคือระบบสูงสุด ที่ใช้ปกครองมนุษย์ ปกครองโลกของนาง นะครับระบบชะตากรรมจะคอยสั่งงานมาว่า วันนี้คุณต้องทำอย่างนี้ วันนี้คุณต้องทำภารกิจนี้ นะครับ วันนี้คุณจะต้องไปจัดการตรงนี้วันนี้คุณจะต้องไปซ่อมบำรุงคนคนนี้ หรือแม้แต่วันนี้คุณจะต้องทำให้คนนี้ตกหลุมรักกัน วันนี้คุณจะต้องทำให้คนนั้น ประสบพบเจออะไร ประมาณนั้น นะครับ ซึ่งเป็นระบบสูงสุดซึ่งไม่มีใครขัดได้ แม้แต่ตัวนางฟ้าเอง นะครับ นางฟ้าจะคอยทำงานเป็นแขนเป็นขาซึ่งนางฟ้าเนี่ยไม่ได้มีแค่เธอคนเดียว นางฟ้าไม่ได้มีแค่ผมต้องบอกก่อนนะว่านางเอกเนี่ยเรียกว่านางฟ้าคอยซ่อมบำรุง คอยดูแลเกี่ยวกับ สิ่งมีชีวิต ว่าสิ่งมีชีวิตนั้นปกติหรือไม่ ถ้าไม่ปกตินางก็จะต้องมาแก้ไขมาคอยดูแลมาคอยปรับจูน และนางฟ้าก็จะมีนางฟ้าที่ทำธุรการ นะครับคอยดูแลเกี่ยวกับพวกบัญชี นะครับความดีความเลวนะฮะ แม้แต่การ คอยดู ชะตากรรมว่าชะตากรรมของคนคนนั้นเนี่ย ต่อไปจะเดินทางทางไหนอะไรยังไง อีกนางฟ้าอีกฝ่ายหนึ่งก็คือนางฟ้า เรียกว่านางฟ้าสงครามหรือนางฟ้านักรบนั่นแหละฮะ นางฟ้าตรงเนี้ยจะคอยต่อสู้กับพวกปีศาจหรือว่าสิ่งที่จะมีภัยต่อระบบชะตากรรมนะครับหรือแม้แต่สิ่งที่จะมีภัยต่อมนุษย์ นะครับถ้าเกิดว่ามันมีผลเยอะเกินไปนางฟ้าพวกนี้ก็จะออกลง นะครับจะมีแบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายนะแต่ว่า นางเอกเราเป็นนางฟ้าซ่อมบำรุง นะครับ พระเอกก็เลยถามต่อว่างั้นคุณก็ปกป้องผมได้ใช่ไหมถ้าจะมีตัวประมาณนั้นออกมาอีก ตัวของนางฟ้าก็บอกว่า ฉันน่ะทำได้แค่พื้นฐานแค่นั้นเพราะว่าฉันน่ะเป็นนางฟ้าซ่อมบำรุงอย่างที่คุณรู้ นางฟ้าที่เก่งจริงๆคือนางฟ้าสงครามหรือว่านางฟ้านักรบพวกเนี้ยจะถูกฝึกมาเยี่ยงนักรบ นะครับจะมีพลังมีความสามารถในการต่อสู้ซึ่งเหนือกว่า แต่ว่าถ้าโจรตัวจริงๆอ่ะต่อให้นางแลกด้วยชีวิตเนี่ย นางก็สามารถ ที่จะพีตัวเองเพื่อปกป้องพระเอกได้ นะครับเพราะว่ามันคือภารกิจสูงสุดที่ ซึ่งระบบชะตากรรมเนี่ย มอบให้นางครับ โอเค ก็วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะเพราะว่า <laughs> ผมอัดคลิปเนี่ยตอนเช้าตื่นขึ้นมานี่อัดคลิปเลยแล้วยังมีงานบ้านต้องทำอีกเยอะ นะครับยังไงก็ ผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะเพราะว่าผมเนี่ยตอนนี้ก็คือมือใหม่เนาะอาจจะมีผิดผิดถูกถูกมั่งยังไงก็ฝากตัวกับทุกคนนะครับ ครับ เห็นเสื้อผ้าสวยๆนี่ไม่ใช่ผมใส่เองนะพอดีว่าบ้านผมเป็นร้านขายเสื้อผ้าออนไลน์นะครับ พวกชุดแนวโลลิต้าวินเทจพวกนี้เนาะ ถ้าใครสนใจก็ดูได้นะครับ ร้าน Oil Shop นะครับ ร้านขายเสื้อผ้าออนไลน์นะ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ดู EP 2 ขอบคุณมากครับ